เบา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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิวเดี๋ยววันนี้เรามาดูงานขนย้ายกันบ้างนะครับกับเจ้า380จอมพลังของเราวิกเตอร์ฮีโร่นะ วันนี้มาย้ายรถปูยางครับ ชุดรถปูยางรถบดรถปูยางนะ ก็ใส่2คันได้อยู่ครับเที่ยวละ2คัน คันแรกก็จะเป็นรถปูนะ รถปูชุดแรกรถปูกับรถบดเล็กนะ เดี๋ยวรอขึ้นเลย คันแรกตัวเล็กไปก่อนแล้วเบรกดาวเล็กนะ <laughs> มีร่องกลางเราต้องคอยระวังครับ แต่พอได้อยู่ครับพอได้อยู่พอได้อยู่ค่อยๆขึ้นเดี๋ยวจะใช้มันฟรีแน่ๆครับมันเป็นเหล็กกับเหล็กนะฮะ เดี๋ยวทางทีมงานเขาจะใช้ทางรถบดล้อยางค่อยๆดันมานะ โอ้เรามาดูด้านล่าง เดี๋ยวเปลี่ยนแผนรอบแรกเปลี่ยนเป็นนะครับเปลี่ยนเป็นเอารถปูไปก่อนนะฮะ มันชันเกินนะฮะรถบดขึ้นไม่ได้ แล้วมันหมิ่นด้วยนะล้อมันเล็กมันจะตกร่องเรา เดี๋ยวที่นี่เขาจะทำแรมไม่รอครับแบ็คโฮทำแรมไม่รอเดี๋ยวเที่ยวสองเราค่อยมารับตัวเล็กไป เดี๋ยวรอบแรกก็เอา รถปูแล้วก็รถบดล้อยางไปก่อนนะฮะ ปลอดภัยกว่าครับผม ซูมิโตโม่โอ้โหรุ่นนี้ก็ไม่มีก็ต้องมี 20-30 ปีครับ เมื่อวานโดนฝนถล่มฮะเละไปหมดนี่ ต้องสะกิดตูดหน่อย สุดเอื้อมพอดี อึ๊บอึ๊บเรียบร้อยพ้น เนี่ยเละๆลื่นๆแบบนี้ก็เวลาขึ้นโลเบกก็อันตรายเหมือนกันนะ โอ้ทำไมลูกพี่เสียงกันนะครับผม อาการไม่ค่อยดีนะอย่างเงี้ย เปลี่ยนแผนอีกแล้ว เอาบดไปก่อนครับผมไอ อะไรนะไอรถปูไอตัวเตารีดมันค้ำ นี่ สบายเลย ลื่นๆสบายๆ โอ้ยโคตรยาวเลยใส่2คันคงไม่ได้ได้คันเดียวแหละ น่าจะได้แค่คันเดียว ครับมันรถเก่าๆงี้ไม่ได้ครับผมไว้ใจระบบอะไรมากไม่ค่อยได้นะฮะ ครับ ถือว่ากำลังดีอยู่ขึ้นพรวดเดียวได้เลย เดินหน้าไป อีก เบรกแช่ไม่ได้ เบรกแช่ลมรั่ว อันตรายอย่างนี้ ไปเดี๋ยวคันต่อไปน่าเป็นคันเล็ก มั้งนะโอ้ไม่กล้าเดาแล้วเปลี่ยนแผนตลอด <laughs> หลบหน่อยพระเอกมา มาแล้วครับผม ถามเมื่อกี้ถาม คนขับเมื่อกี้ก็ว่าเครื่องอันเก่าน็อกไปแล้วเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็น เครื่องซื้อใหม่มาใส่ เป็นเครื่อง common rail เหมือนว่าจูนไม่สมบูรณ์นะมันเลยพับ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 เหมือนเบิ้ลรอบตัดตลอดพับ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 ลองสังเกตฟังดีๆครับผม เอเดจีกันเนี่ย เหมือนเร่งกันสุดแล้วรอบตัดตลอด เนี่ยมาดันคันเล็กขึ้นนะ จังหวะทางคนขับเขาก็กังวลนะเพราะว่ามันร่องกลางเรามันกว้าง ฝั่งซ้ายขวาได้แค่ฝั่งละศอก มันเหมือนจะกว้างนะครับแต่จริงๆมันมีความอันตรายความเสี่ยงอยู่นะ มันมีความเสี่ยงอยู่ นะ รถบดเราเนี่ยนะครับลังโซ่มาตรฐานงานครับใกล้ไกลเรารัดตลอดนะเป็นมาตรฐานงานเรานะไม่ปล่อยถึงคนขับว่าไม่เป็นไร ไม่ครับ เราจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องพวกนี้ครับ ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะ อึ๊บ เมื่อกี้ผมเดินไปดูด้านหลังมาไม่มีที่ดันเลยจะดันกับอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวดูดันกับอะไรจะดันกับล้อเหรอ อ๋อดันกับล้อแล้วมั้งครับ ว่าไปคุณพี่ <laughs> ไม่ต้องติดเครื่อง <coughs> นี่ดับแล้วติดยากเห็นไหมต้องจำแบตด้วยนะฮะ จอดหลายวัน น่าจะมาสัก2รอบวันนี้รถบด2ชุดครับเดี๋ยวรถปูยางขึ้นไม่ได้ครับทางเตารีดทางท้อมันติดนะฮะเดี๋ยวน่าจะ เดินไปเองนะ ไกลหน่อย เรียบร้อยปลอดภัย ได้ละ พ้นละ โอเค ครับ เหล็กกับเหล็กอะไรเงี้ยครับมันอันตรายมันลื่นนะ โอเคสวย <laughs> ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย พร้อมพลขับนายอ้นนายอ้น โอเค เช็คก่อนรถอยู่ครบป่ะ อยู่ครบอยู่ครบ สายตึงครับ คันเล็กคันใหญ่ล้างหมดนะ ทั้งรั้งทั้งล็อก เที่ยวเดียวนะตอนนี้รถปูยางเขาขับมาเองนะครับ ท้องมันติด ก็เลย ขับมาเองเลย ก็วิ่งเที่ยวเดียววันนี้ เข้าเมืองแล้วต้องไปกลับลำนู่นนะเข้าไปในตลาดนะแต่มีที่กลับอยู่ตรงหน้าเซเว่นนี้ ต้องได้พ่วงสตาร์ท <laughs> jump start ในตลาดรถเยอะ รถเยอะเลย ไปค่อยๆลงไป ลงนี่ไม่ยากนะครับ แต่ก็เสียวๆอยู่เสียวๆอยู่ ต้องใจเย็นๆนะต้องใจเย็นๆ เสียวนะร่องกลางมันลึก โอ้เสียวเลย ตายแล้วผมลงไม่ได้ รถอยู่ดีก็น็อกดับไปเฉยๆเลยคันนี้ โอ้ตอนขึ้นตอนอะไรก็ไม่มีปัญหาปกติเลยนะฮะ ตอนลงนะอยู่ดีมันล็อกไปเฉยเลยเดี๋ยวว่าจะดึงลงนะ เดี๋ยวดึงก็กลัวฮะกลัวมันจะตะแคงลงร่องกลางโอ้ จริงๆใจจริงผมเดี๋ยวผมบอกให้ไอ้คันนี้ก็ดึงไปนะดึงลงมาอันนี้ก็ต้อง คอยล้างไว้ด้วยเนี่ยตะขอมีล้างเอาไว้นะ กันเหนียวกันเหนียว ไม่พี่ไม่ล้างไว้เหรอ ไม่ล้างวนไว้เหรอล้างไหม เอียงเอียงแล้วเอียงแล้ว
ใส่กลางใส่กลาง
เนี่ยฝั่งนี้เหลือหน่อยเดียวเอง
กลางบ่ได้มันเบี่ยงแล้ว
อันตราย ดึงฝั่งนู้น มันจะได้เป๋มาฝั่งนี้ อีกทีอีกทีอีกที เสียวเว้ยกลัวตะแคงตะแคงแล้วรถ กลัวสะพานเราจะเสียด้วยนะ เบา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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย มิติใหม่แห่งการลง เสียวเสียวรถไหลดูวันนี้จอดอยู่โทษนะครับเจ้าของรถดูป้ายแดงเลย ถ้าไหลมาโดนแล้วก็เฮ้ย งานนี้ ทีมงานชดใช้บานครับผม ร้อย เหลือนี่อีกคันหนึ่ง ถอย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  โอ้ถอยสวายเชียว แม่นยำ ฝีมือครับฝีมือฮะ เรียบร้อยจบภารกิจเดี๋ยวรถไอ้คันเล็กก็ต้องซ่อมกันไปครับผม มันล็อก ระบบมันล็อกเพราะอะไรไม่รู้ฮะไดสตาร์ทเสียหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะ ปัญหาละโอเคครับจบภารกิจของวันนี้ไปนะเรียบร้อย ขอบคุณท่านที่รับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราในช่องทางต่อเพิ่มเติมทาง Facebook Page ทีมงานเพชรไผ่หลิว TikTok ก็ทีมงานเพชรไผ่หลิว Official นะเข้าไปกดติดตามเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะภายในเดือนนี้ตุลาอย่างช้าก็ต้นเดือนพฤศจิกา คอลเลกชันเสื้อใหม่เราจะออกแล้วนะครับเพื่อนๆใดสนใจก็เข้าไปกดติดตามกันเลยนะฮะเดี๋ยว มีข่าวคืบหน้าเดี๋ยวแจ้งให้ทราบในทางใน TikTok ทุกช่องทางครับทาง Facebook YouTube TikTok นะกดติดตามไปเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผม ไป กลับบ้านเรา